สวัสดีจ้ายายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า
มือยายขากระปูเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ยายสิกะปูเด้อจ้า ตำไปให้ลูกสาวไปกรุงเทพมื้ออื่นโมงหนึ่งเด้อจ้าเด้อเฮ็ดให้ลูกสาวไปกรุงเทพกะปูกะ ดองเอามาให้เด้อจ้าเด้อ เป็นแม่ของลูกเขย
จ้า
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 สวัสดีจ้า ยายจะมาเฮ็ดกระปู แกง เฮ็ดตำตำตำแล้วก็เอาไปตำแล้วก็ ตำแล้วก็อุเอาไปแกงอยู่กรุงเทพ เด้อจ้า ลูกสาวสิไปมื้ออื่น สาวลูกเขยสิไปมื้ออื่นนี่ ไปรถไปรถไฟ รถเจ็ดโมง
ไป บ่บ่เอาหมอเขาไปล่ะ นี่เด้
แกะจังซี่เด้อจ้าเอาอันนี้ออก
ล้างไว้เร็ว
แกะจังซี่แล้วก็เอา ตาทอง โอ้ยตาทอง เฮ็ดหยัง มาแกะซอยกันเร็ว
สวัสดีครับ แกะกับปูด้วยพี่น้อง แกะกับปูหน้า
จ้าเด้อมาอยากกินแกงกับปูนาบ่จ้านี่ จ้า
แกะกับปูหน้า ให้ลูกสาว
อย่ารู้สาวไปกรุงเทพบ่ได้กินง่าย พี่เท้าสิเหงาบ่ล่ะลูกไปกรุงเทพนั่น
จ้า เอ้ยเหงาจังได
<laughs>
ก็ไปหาเงินหาทองเนาะพี่น้อง ผมบ่ไปหาก็บ่ได้กินเด้อจ้า
มันบ่หาก็บ่ได้กินแหล้วเนาะรับจ้างรับบายไปซั่นว่า พี่น้องเอ้ย ลามาเดือนหนึ่งครบแล้ว วันนี้ ไผเนาะ สิปล่อยคลิปยายให้เนาะ อ้วนเสาเจยคือเก่าเนาะจ้าเนาะ อืม บ่เคยอยู่ก็ยังได้ปล่อยคลิปเฮาก็ไปทำงานเนาะบ่ทำก็บ่ได้กิน หากินหาอยากไว้ซะเลยพี่น้องเอ้ย มีแผนคนจนก็ทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง รับรอง <laughs> ลองนี่ที่ล่ะ ลองต่อคนนี้ที่ล่ะเท้า อันนี้ก็ อันนี้ก็ย่าง เห็ดตัวนี้แล้วก็ย่างเห็ด ย่างเห็ดเลย ไปพุ่นมันบ่มีเนี่ยหมองย่างเนาะจ้าเนาะ ตรงที่บ่มีหมองย่างจะเอาย่างเห็ดไปให้ป่น เลยเด้อจ้าเด้อ นี่เด้อจ้ายายแก่แล้วยายก็สิย่างเห็ด เอาไปให้ลูก เอาไปให้ลูกกินอยู่กรุงเทพเด้อจ้าตัวนี้ถ้าลูกก่อน ตัวนี้ เพิ่นที่มาแกะซอยนั่นเป็น เป็นแม่ของลูกเขยเด้อจ้าเด้อเฮ็ดให้ลูกไปเดี๋ยวนี้ลูกยังไปธุระอยู่ ก็เลยเฮ็ดให้ลูกมื้ออื่นเช้าจะไปแต่เช้า อ่าเฮ็ดที่ยายได้มายายก็สิล้างแล้ว อันนี้ละยายล้างแล้ว ยายก็สิปิ้ง ตัวนี้ก็ยายแกะแล้วนี่ ยายแกะแล้วเด้อจ้านี่ยายแกะไว้แล้วถ้าถามเบิ่งลูกก่อนใส่ตั้มเอาหรือใส่เอาไปจังสี่เอาไปทอดใส่แป้ง อืม เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวยายก็สิย่างเฮ็ด ไว้ก่อนบัดนี้ จ้า ย่างให้มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากกินก็มาเอาผู้ใดอยากกินก็อยู่ไกลๆกรุงเทพอยู่ไกลๆลูกสาวก็มาเอาในลูกสาวเด้อจ้าแฟนครับ อยู่ไกลๆลูกสาวอยู่ลูกสาวอยู่สำโรงเด้อจ้าเด้อย่างเอาไปแบบนี้เลยเอาไปหนีไปปนเลย เนาะจ้าเนาะ จ้าย่างแล้วก็สิเอาไว้อุ้ยน่ากินเนาะจ้าเนาะ หอมเลยจะได้จ้าเด้อนี่ เหือเสียเหือเสียตั้มไปเลยก็บ่ฮู้บ่นี่ลูกยังบ่ทันมาอยู่ ตั้มไปกินเลย ถ้าลัดเอาเด้อจ้าเด้อแฟนครับสุผู้ทุกคนอยู่ใกล้ๆลูก <laughs> ไปทำมาหากินอยู่กรุงเทพ เอ้ยหอมมึงกำลังแต่อันนี้เลยนี่ เอาพี่น้องเด้อนี่ เอ้ยแห้ง ย่างกันสิเลยเด้อจ้ามันหอมดี นี่จ้างามดีเนาะจ้าเนาะ เออ เฮ็ดไปเทื่อสิได้กินได้อยากเนาะจ้าเนาะอยู่กรุงเทพกรุงไทย อยู่เมืองนอกเมืองนากันบ่ได้กินเด้อนี่อยู่กรุงเทพนี่ อืม เมืองนอกเมืองนาคือกัน จ้าหอม เออ แกะน้ำมันมันจังซี่แหละจ้านี่เอาไปใส่ในน้ำน้ำกระปูเวลาตำแล้วเด้อจ้า มันเข้ากันเลยเด้อจ้าเด้อเฮ็ดซอยกันกับดอง <laughs> นี่ งามนี่เนาะจ้าเนาะ นี่เด้อจ้าเด้ อย่างไว้แล้ว หอม น่ากิน เฮ็ดพระถาดหนึ่งอย่างได้เท่านี้เนาะ <laughs> ได้ปนอยู่สองเทื่อเนาะถ้าจะปน
เหี่ยว
มันเหี่ยว ปนใส่ปลาทูเค็มหรือใส่ปลาทูนึ่งอร่อยดี จ้าแกะแล้ว
จะเอาบัตรไปลงทะเบียนได้บ่ได้ลง
ลูก ลูกบ่ได้ตำเด้อจ้าลูกบ่ให้ตำลูกจะเอาไปเป็นโตจังซี่เด้อจ้าเด้อ กับย่างย่างเฮ็ดก็เอาไปจังซี่เด้อจ้าเด้อ จ้า ยายจะ ยาย คันเว้าดังก็ขอโปรดขออภัยเด้อจ้าเด้อ ลูกบ่ให้ตำลูกจะเอาไปจังซี่เอาไปทอดกินอยู่พูน เด้อจ้าเด้อ ขันอยากก็มาเอาในลูกเด้อลูกเขยกับลูกสาวเด้อจ้า
จักอยู่สำโรงใต้สำโรงเหนือก็บ่ฮู้
อยู่สามโล เพิ่นอยู่สามโลอันนี้มันอยู่สามโลงนะสายเถิน
ลงเหนือ
สำโรงเหนือเด้อจ้าเด้อแพทย์ครับอยู่ไกลๆลูกก็มา เอาไปกินไปอยากเด้อจ้าเด้อ อยู่สำโรงเหนือเด้อจ้า นี่เด้อจ้า ตัวนี้ ตัวนี้เห็ดย่าง ตัวนี้ อันนี้อิหยังวะ <laughs> ลงเพียกระปูสด สองถุงจ้าตัวนี้กระปูดองสองถุงของเพื่อนเขาผากเด้อจ้ากับของ ยาของแม่ ลูกเขยเด้อจ้า คลิปยายคลิปนี้คลิปของฝากให้ลูกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นำเด้อจ้า กดตะไคร่นำเด้อจ้าเด้อถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะของฝากลูก